เหมือนว่าไอ้ขั้นตอนที่ท่านพูดมาที่ที่อธิบายมานะมันขาดไปแล้วแต่มันมีการที่ว่าตำรวจคนดังกล่าวให้ให้ให้พยายามไปเรียกผู้ผู้บาดเจ็บออกมาจากบ้านตรงนี้มันมันมันเป็นการเตรียมการ
อันนี้ข้อเท็จจริงตรงนี้เราจะต้องดูถึงพยานแวดล้อมว่าต่างคนต่างกล่าวอ้างนะครับตรงนี้นะครับก็คือ ทางตำรวจก็อ้างว่าเนี่ยมีการ กระทำอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าอีกฝั่งก็บอกว่าขาดไปแล้วเรียกกลับมานะครับตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เราจะต้องตรวจสอบในการ ไล่ไทม์ไลน์ของเหตุที่เกิดจริงๆว่าในการเกิดวันนั้นเนี่ยไทม์ไลน์ระยะเวลาที่เกิดเนี่ยมันเป็นแบบไหนอย่างไรครับ
แต่ก็ตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยิงคน
ไม่มีครับตอนนี้เราให้แจ้งข้อหาตำรวจเรียบร้อยแล้วครับ
อือฮึ
ครับ
แล้วยังไงให้ออกหรือว่ายังไง
ก็ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ
อือฮึ
ครับ
และในส่วนของไอ้เพื่อนคนที่หลบหนีไปตรงนี้เจอตัวยังท่าน
ตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่ครับน่าจะได้ตัวในเร็วนี้ครับ
มีการประสานท่านมาหรือยัง
ยังครับตอนนี้เราก็บอกให้ทุกคนนะครับให้มาให้ความจริงให้ปรากฏนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบไม่ทราบว่าเหตุเกิดเป็นแบบไหนอย่างไรถ้าทุกคนไม่ให้การเนี่ยหรือไม่ได้พบตัวคนที่กระทำความผิดเนี่ยเราก็ไม่ทราบไทม์ไลน์ตรงนี้ว่า เหตุวันนั้นเกิดขึ้นด้วยจากใครเป็นต้นเหตุครับ
ชาวบ้านมองว่ามันจะเป็นการช่วยเหลือกันไหมในเมื่อตำรวจก่อเหตุกับชาวบ้าน
อ๋ออย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับตำรวจหรือชาวบ้านเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะทำผิดได้นะครับ วันนี้ผมบอกท่านผู้การนครนายกแล้วนะครับให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ เราดูว่าเหตุเกิดขึ้นแบบไหนอย่างไรใครที่เป็นคนผิดก็จะต้องดำเนินคดีกับคนผิดนะครับส่วนคนที่ได้รับความเสียหายก็เยียวยาอย่างเต็มที่ครับ
เป็นนายตำรวจหรือว่าชั้นประทวนท่าน นายตำรวจครับคราวนี้มาเรื่องของน้องการล่าสุด